ครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับ เหมือนเดิมนะครับชุดนี้เป็น2ตัวล่างนะครับบวกลบขึ้นตรง24ตัวนะครับ แล้วก็คือถ้า เงื่อนไขเหมือนเดิมนะครับถ้านิเคเข้าก็คือหยุดนะครับได้กำไรแล้วนะครับถ้านิเคไม่เข้าก็ตามต่อมาที่จีนนะครับแต่ว่าผมเคยแจ้งไว้อย่างนี้ครับแต่ว่าผมมาดูผลย้อนหลังแล้วมันน่าอาจจะมีวิธีรูดอีกวิธีหนึ่งนะครับให้มันถูกบ่อยๆได้มากกว่านี้นะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะอยู่ท้ายคลิปนะครับ ส่วนผมแจ้งมาแล้วว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายที่จะได้มาทำคลิปแจกให้ฟรีๆนะครับสัปดาห์หน้าก็จะเพราะผมไม่ค่อยว่างแล้วนะครับก็จะ แจกให้เป็นในไลน์กลุ่มต่อนะครับก็หมายเลขบัญชีตามนี้นะครับธนาคารกสิกรไทยตามนี้นะครับ เดือนสิงหาคมก็300บาทนะครับท่านฟังไม่ผิดนะครับ300บาทครับสัปดาห์ละ100บาทนะครับก็หุ้นทั้งหมดทั้งที่มีอยู่ที่ให้อยู่ตอนนี้ก็ทั้ง4ตัวนี้นะครับก็คือไม่ใช่แค่ตัวเดียวคือเอาไปรูดทั้งหมดนี้แหละครับแบ่งปันกันเอาไปรูดครับ รูดตรงนี้ที่ผมไม่ได้กินเปอร์เซ็นต์จากท่านนะครับบางท่านอาจจะบอกว่ากินเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงก็เนี่ยครับท่านไม่ต้องเชื่อผมบางท่านก็รู้ว่าผมก๊อปมาให้ดูจากเว็บไหนนี่ครับ ถ้าใครพาสมาชิกมาได้ใช่ไหมครับเขาก็มีเปอร์เซ็นต์ให้ทั้งนั้นแหละครับ มากน้อย 8% 7% 6% ต่างๆนานาครับ คือท่านก็สมัครรูดกับเว็บกับที่ลิงก์ที่เขาให้แล้วเขาก็กินเปอร์เซ็นต์ท่านก็ไม่ผิดหรอกครับแต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้อยู่ เพราะมันก็เข้าเงื่อนไขว่าคนเก่าออกไปคนใหม่ก็เข้ามารูดต่อเขาก็กินเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับใครจะไปรูดเว็บไหนก็ไปหากันเอาเองนะครับ มาดูเลขของวันพุธนะครับคือเลขกลางที่46นะครับ รายละเอียดจะอยู่ท้ายคลิปนะครับทั้ง2เรื่องนะครับ เลข46นะครับคือ รูดขึ้นลง24ตัว46ลบ24ก็คือได้22นะครับแล้วก็46บวก24จะได้70นะครับก็จะเป็นเลขทั้งหมดตามนี้นะครับ ส่วนท่านที่อยากจะรูดน้อยตัวกว่านี้เช่นบวกลบขึ้นลงแค่20ตัวหรือ15ตัวก็ลองมาดูผลย้อนหลังนะครับเช่น ของวันอังคารเลข38เลข3 34นะครับ นิเคเข้ามาที่28นะครับเคลื่อนไปแค่6ตัวครับก็คือรูดขึ้นลงแค่10ตัวก็ยังถูกอยู่ แต่จีนผล102ตัวล่างนะครับก็คือเข้าตัวสุดท้ายพอดีส่วน ฮั่งเส็งมาต่อให้อีกที่50ครับจาก34ก็ตัวที่16นะครับก็คือรูดน้อยกว่า24ตัวก็ยังถูกครับแต่ว่าความถี่ในการถูกมันจะน้อยลงนิดนึงนะครับ ครับส่วนในรายละเอียดรายก็ตามนี้นะครับ ราย ID หมายเลขบัญชีตามนี้เลยนะครับก็ตามที่ผมบอกแล้วนะครับก็ทั้งหุ้นทั้ง4ตัวนะครับ ไม่ใช่แค่ตัวเดียวนะครับก็คือถูกมากแล้วครับสำหรับซื้อผักซื้อปลาที่ตลาดเพราะบางท่าน ทุกวันนี้ยังมีบางท่านไลน์มาถามอยู่เอ๊ะนิเคแล้วขอจีนต่อได้ไหมครับเพราะในคลิปตรงนี้ก็ลงไว้ให้ทั้งหมดแล้วเหมือนกันครับท่านเข้าไป ดูเอาเองได้ครับส่วนถึงในไลน์กลุ่มก็จะมีรายละเอียดไว้ให้ดูอยู่แล้วนะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งที่ผมบอกไว้ว่า มันอาจจะสามารถรูดได้อีกวิธีหนึ่งอาจจะได้กำไรเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวลองมาดูผลกันครับ เพราะว่าจากที่ผมดูนะคือหุ้นรอบบ่ายเนี่ยมันเป็นการ วิเคราะห์ออกมาจากความแตกต่างของ หุ้นที่มันอยู่ประเทศใกล้ๆกันนะครับ ทั้งนี้เคจีนบ่ายฮั่งเส็งบ่าย และหลายท่านจะเห็นว่าในบางสัปดาห์เนี่ยมันก็จะถูกๆเยอะๆอ่ะคือ สามารถรูดที่แบบท่านรูดทุกรอบเลยก็ได้ครับ อันนี้ผมแนะนำไว้ก่อนนะแต่ว่ายังไม่ชัดเจนนะถ้ารูดทุกรอบเลยก็ได้ครับเพราะมันก็จะมีหลุดอยู่แค่ช่วง2ครั้ง3ครั้งนี้ครับเช่นในบางสัปดาห์เนี่ย ถ้าท่านรูดทุกรอบท่านอาจจะถูก10ครั้งเลย มันก็จะได้กำไรขึ้นมาเร็วหน่อยครับส่วนช่วงหลุดแบบเนี้ย มันก็จะมีอยู่บ้างครับมีอาจจะมีไม่ค่อยบ่อยบ้างนานๆมีทีนึงแต่ถ้าช่วงถูกมันก็จะถูกขึ้นมาเป็นแบบอาทิตย์หนึ่งเป็นแบบอาจจะ 7-8 ครั้งหรือมากกว่า10ครั้งอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่นจันทร์กับอังคารนี้ก็ถูกมา6ครั้งติดเลยอย่างเงี้ยครับถ้าท่านรูดครบหมดแล้วก็จะได้กำไร ขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับ เพราะผมมาดูคือมันเป็นความแตกต่างระหว่างดัชนีประเทศนะครับ ยกเว้นว่าช่วงหยุดๆนะครับช่วงหยุดๆก็ไม่แนะนำให้รูดมากครับ ถ้าช่วงไหนที่มันเป็นช่วงที่มัน เปิดยาวๆอย่างเงี้ยครับก็จะรูดได้ครับมันก็จะถูกค่อนข้างบ่อยครับคือในสัปดาห์หนึ่งอย่างเงี้ยครับมันก็จะถูก5 7อย่างเงี้ยบางสัปดาห์ก็ถูก11ครั้งอย่างเงี้ยครับมันก็จะได้กำไรขึ้นมาเร็วขึ้นเยอะเหมือนกันครับในบางสัปดาห์สัปดาห์เดียวถูกเป็น10ครั้งอะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผล กันนะครับของวันศุกร์นะครับวันพุธนะครับเลขกลางที่46นะครับ